อ่ะ ดูก่อน
ทีนี้ท่านผู้ชมฮะมาดูเรื่องอื้อฉาวในวงการผ้าเหลืองกันหน่อย มีข่าวใหม่ มีประเด็นใหม่เกิดขึ้นทุกวันจริงๆ ไม่เว้นเลยนะฮะล่าสุดไปกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ฮะเมื่อวานนี้คือมีชาวบ้านเนี่ยเป็นร้อยคนเลยมารวมตัวกันเรียกร้องอยากจะให้มีการตรวจสอบหน่อยกับท่านเจ้าอาวาสวัดในพื้นที่เนี่ยปรากฏว่าชาวบ้านรู้สึกใช้ชีวิตหรูหราเกินไปใช้รถเนี่ยคันหนึ่งราคาหลักล้านป้ายทะเบียนก็เป็นการแบบประมูลมาเป็นป้ายทะเบียนประมูลอ่ะป้ายหรูอ่ะ
ไม่หิวเหรอ
ทำไมไม่ขับรถทะเบียนปกติทำไมต้องเป็นป้ายประมูลแบบนี้นะฮะปรากฏเมื่อวานนี้นี่คือบรรยากาศที่ศาลาการประเรียนของวัดใหม่เจริญธรรมนะฮะ
ไม่หิวเหรอจัมโบ้ โบไม่หิวเหรอลูก สวัสดีครับ FC และผู้ติดตามทั้ง 4,000 คนนะครับ
อยู่ที่ หมู่ 3ตำบลคุ้งตะเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
นี่นะครับเอานกแก้วมาโชว์นะครับเอาออกมาเล่นนะครับนะก็
คือตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านป่า นะฮะ ชาวบ้านเนี่ยเขามาประสานงานพ่อผู้ใหญ่บ้านเรียกกันไป
เพิ่งเลิกจากงานนะครับนะ
ประเด็นที่ทางเจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญธรรมนี่แหละก็คือพระครู
เลิกจากงาน ก็เอาน้องออกมาเล่นบ้างนะครับให้เขาได้
สมจิตปัญญาพิธานเนี่ย ชาวบ้านเขาบอกว่าเอ๊ะ ทำไมพฤติกรรมนะนี่ตั้งแต่
สนิทสนมกับเราบ้างนะครับนะให้เขา
ขับรถยนต์เบนซ์เลยนะ นี่นะฮะราคากว่า1 ล้านบาท
แต่ของผมนี่
ติดป้ายทะเบียนแบบทะเบียนประมูล
เชื่องอยู่แล้วนะครับเชื่องทุกตัวนะครับไม่ว่านกไหนนะครับ
นี่ ป้ายทะเบียนให้ดูชัดๆครับ
ไม่ว่านกชนิดไหนนะครับผมเลี้ยงเชื่องทุกตัวเลยนะครับนะ
พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมมีการปาขวดน้ำในที่ประชุม
นกหงส์หยกผมเลี้ยงมาแล้วนะครับ
จนผู้ประชุมเนี่ยแยกย้ายกันกลับ
อังกฤษผมเลี้ยงมาแล้วนะครับ
ซึ่งปัจจุบันทำอะไรไม่เคยปรึกษากรรมการวัดด้วยกัน
เลิฟเบิร์ดก็เลี้ยงมาแล้วนะครับ ฟินชีสก็เลี้ยงมาแล้วนะครับเชื่องทุกตัวนะครับนะ
ค่าไฟวัด เฉลี่ยเดือนละเป็นหมื่นนะฮะ
อันนี้เป็นนกแก้วริงเน็ตนะครับ
ชาวบ้านเองก็เลยอยากจะให้เจ้าอาวาสเนี่ย
ก็ เป็นตัวที่
ชี้แจงเรื่องต่างๆต่อที่ประชุม
3แล้วนะครับนะ
แต่ปรากฏเมื่อมีการประสานแล้วก็รอปรากฏว่าเจ้าวัดไม่มา
ก็ เป็นตัวที่ 3 แล้วอันนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้ว
ชาวบ้านก็เลยพร้อมใจฮะ
ผมก็
เดินลงจากศาลาการประเรียนไปรวมตัวกันที่นี่
เดี๋ยวผมจะเอาสีสูงนะครับสีสูง
บริเวณซุ้มประตู ทางเข้าวัด
มาเลี้ยงให้เชื่องมาอยู่เป็นเพื่อนกับเจ้าตัวนี้นะครับนะ
ซึ่งใกล้กับกุฏิเจ้าอาวาส แล้วก็ตะโกนขอพบเจ้าอาวาสและเตรียมจะขับไล่เจ้าอาวาส
เผลอๆอาจอนาคตผมจะได้ผสมพันธุ์กันนะครับ
หากท่านเจ้าอาวาสไม่มาชี้แจง
ผสมพันธุ์แล้วก็เพาะพันธุ์นกแก้วริงเน็ตนะครับนะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงตัวแทนชาวบ้าน
ก็เขาค่อนข้างสีสวยนะครับนะสีสวยแล้วก็ ถ้าเราเลี้ยงดีเราดูแลเขา นะครับนะเขาก็จะเชื่องกับเรานะครับที่เขาเชื่องมากนะครับนะเชื่องมาก ไม่ไปไหนเลยนะของผมนะ คือแบบอยากจะเข้าหาคนอย่างเดียวเลยนะตัวนี้นะครับนะไม่ไปไหนเลยนั่งก็นั่งอยู่นี้ไม่ไปไหนครับ ลูบได้เล่นได้นะครับแต่ว่านกบางตัวนี่คือ นกปกตินกแก้วริงเน็คจะเป็นนกที่ห่วงตัวนะครับนะถ้าพูดถึงนะครับนิสัยส่วนตัวเป็นนกที่ห่วงตัวแต่อยู่ที่ บางตัวด้วยนะครับนะบางตัวนะครับบางตัวเลี้ยงจนตั้งแต่ลูกป้อนนะครับ ก็จะเชื่องให้เรานะนี่ผมเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนเลยนะครับตั้งแต่ขนยังไม่เต็มตัวเลยนะครับ ขนปีกยังไม่มีเลยนะครับนะตัวนี้นะ
ท่านผู้ชมฮะ
ก็เลยทำให้
บอกว่ามีเรื่องเกิดกับสีกา
รู้สึกว่าเชื่องกับผมมากเลยนะครับ
เคยร้องเรียนไปแล้วที่สำนักพุทธของจังหวัดอุตรดิตถ์มีการตรวจสอบพฤติกรรมมากถึง 23 เรื่อง
อายุ 3 เดือนแล้วนะครับ 3 เดือนแล้วนะครับนะ
แต่กลับมีการชี้แจงตอบข้อสงสัยเป็นลักษณะเหมือนหนังสือ
จับได้เล่นได้นะครับตัวนี้ลูบได้นะครับแต่ถ้าเป็นนกบางตัวนี่คือลูบไม่ได้จับไม่ได้นะห่วงตัวนะครับ
ไปยังผู้ใหญ่บ้าน ไม่มีการลงพื้นที่รับทราบปัญหาของทั้งสองฝ่าย ทีนี้ทางตัวแทนชาวบ้านเนี่ยก็เลยบอกนะว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ย
นี่ก็จับได้เล่นได้ลูบได้
จะยื่นหนังสือไปทั้งเจ้าคณะอำเภอนะเจ้าคณะจังหวัดนะท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าเจ้าพุทธ
ก็เอานก สวยๆนะครับ นกเชื่องๆน่ารักนะครับเอา
แล้ว ถาม ภายใน 7 วันอันนี้ของชาวบ้านนะทีนี้ท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้ครับ
มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ FC ได้รับชมกันนะครับ
ลองไปฟังความเผานะฮะแล้วเป็นเจ้าคณะตำบลภูตะเภาด้วยนั่นก็คือพระครูสุจิต
ก็เอาความน่ารักของนกนะครับเอาความเชื่องของนกนะครับมาให้ชมกันนะครับนะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกอย่างนี้ฮะหลังจากที่ชาวบ้านทำหนังสือร้องเรียนแล้วก็มีทั้งหมด 23 ข้อเนี่ย ทางท่านเจ้าอาวาสก็บอกก็ได้ตอบทุกข้อสงสัยแล้วแล้วก็ชี้แจง
มีอะไร สอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับนะ
เรื่องรถยนต์ SUV 7 ที่นั่งมูลค่า1
เผื่อ
ล้านค่าธรรมเนียมที่ทำเนี่ย
มีอะไรจะได้แนะนำให้กับเพื่อนๆได้มีความรู้ได้
หมื่นกว่าบาทนั้น ก็เป็นเงินสดทั้งหมด ผ่อนส่งนะฮะ
ไปปรับปรุงใช้นะครับในการเลี้ยงนกแก้วริงเน็ค
12,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 7 ปีปีนี้ผ่อนครบแล้ว
สายเชื่องนะครับนะใครอยากให้เชื่องก็
ตัวเองเป็นทั้งเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบล
คอมเมนต์มานะครับเผื่อจะได้แนะนำได้นะครับนะ
พระนักเทศน์พระอุปัชฌาย์พระวิทยากรสอนหนังสือรับกิจนิมนต์ต่างๆเก็บออมได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อปี
เชื่องมากนะครับเชื่องมากตัวนี้ของผม
ยืนยันว่า
ลูบได้จับได้นะครับ
ไม่ใช่พระแน่นอนเดี๋ยวลองไปฟังคำชี้แจงของท่านเจ้าอาวาสครับ
ลูบได้จับได้ ถ้าเราไม่เล่นกับเขาเขาจะร้องนะครับร้องหาอย่างเดียวเลยครับอยากจะมาหาเราอย่างเดียว
ครบแล้วใช่ไหม
วันนี้สวัสดีครับ